เอาออกมาดิ เออ นั่งดีๆ นั่งดีๆ นี่อย่างนี้ ปึ๊บ ก็ใส่เข้าไป เออ ไหนสองมือนั่งดีๆ นั่งอย่างนี้ นั่งแบบ นั่งแบบป้าเนี่ย เออ นั่งแบบป้า อ่ะ เออ ไหนหยิบออกมาดิ ไหนหยิบสี สีแดงอ่ะ ลูกกลมสีแดง หยิบได้เปล่า หยิบได้ไหม หยิบได้ไหมครับ เฮ้ย เอามือหยิบอย่างนี้นี่ นี่ แล้วมังกรก็ใส่เข้าไป มังกรก็เอามานี่ ปึ๊บ ปุ๊บ ใส่เข้าไป ปั๊บ อ่า หยิบออกมา หยิบได้ไหม อืม หยิบได้ไหม มังกรเอามือนู้นมาด้วย เอามือนู้นมาด้วย เออ เอามือนี้มา จับไว้สองมืออย่างนี้นี่ อย่างนี้ เฮ้ย ไหน เดี๋ยวป้าหยิบให้ดู อ่า ไหนใส่ดิ ใส่ ใส่เข้ามา ใส่เข้ามา ใส่ อืม ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย โชะ อ่าฮ่า ไหนหยิบใหม่ หยิบใหม่ เออ นี่มังกรต้องหยิบอย่างนี้ อ่ะ หยิบออกมา อันเดียว อันเดียว หยิบดิ หยิบดิ อ่ะ หยิบ อ่า หยิบออกมาอันนึงครับ โอ้โห ใหญ่เลยเหรอ หยิบอันนี้นี่ เอาสีส้มนี่ สีส้ม ง่ายๆ เล็กๆ อ่ะ หยิบอันเล็ก เล็กๆ อ่า อันเล็ก อันเล็ก เออ หยิบมาหนึ่งอัน ออกมาเลย เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้โห ได้แล้ว อ่ะ ใส่เข้าไป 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 เออ ใส่เลย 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 ใส่ดิ ใส่ดิ ใส่ เออ อีก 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 ดันเข้ามาเร็ว อีกนิดเดียว เร็ว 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 เอา เร็ว เร็ว ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย เออ เอา หยิบขึ้นมาใหม่ หยิบขึ้นมาใหม่เร็ว เออ หยิบเร็ว เร็ว เร็ว เอาใช้สองมือดิ โอ้โห ได้ยัง นี่มังกรต้องเข้ามาตรงนี้นี่ฮะ เข้ามาที่ไม่เด้งเช่น ไม่มีเส้นเนี่ย อ่ะ อ้ามันออก เออ เฮ้ย เฮ้ย ติดมือ เอ้ย ติดมือ เอ้ย หยิบอย่างนี้ นี่ ฟุบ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  อ่า อ่ะ อีกมือนึงจับไว้ อีกมือนึงจับไว้ อีกมือนึงจับตรงนี้นี่ อ่า จับตรงนี้ อ่า แล้วเราก็มาอย่างนี้ เออ เห็นไหม สองมือเลย เฮ้ย ได้แล้ว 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 ได้ละ โอ้ย ได้เหลือง อ่ะ ไหนเอาใหม่ เร็วเร็วเร็ว กำลัง กำลังจะได้ เออ ไหนไหนหยิบออกมาอย่างงี้ ปุ๊บ นี่ ตัว C ไหนตัว D ตัว D ไหนตัว D ตัว D นี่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  อ้าว ใส่ไหม เออ อ่ะ หยิบออกมา หยิบออกมา ไหนหยิบ หยิบออกมา หยิบตัว A ออกมาให้ป๊า อ่ะ หยิบออกมาให้ป๊าดิ ไหนหยิบออกมาจะหยิบยังไงให้หยิบข้างนี้นี่ตัว A นะครับอ่าถือไว้ อ่า แล้วนี่นี่แล้วเรามาใส่ตรงนี้ ตัว A อยู่ไหน ตัว A อยู่ไหนครับตัว A อยู่ไหนครับใช่ไหม อุ้ย <laughs> อ่ะหยิบไหม เอาไหมเอาไหม อ่ะหยิบมาเออหยิบมา อ่ะหยิบดีๆดิกำลังจะได้อ่ะหยิบออกมาอย่างนี้ปุ๊บอ่ะไหนดาวดาวอยู่ไหนอ่ะดาว ดาวอยู่ไหนดาวอยู่ใส่ ใส่ไหมใส่ไหมเอาไหมเอาไหมปุ๊บอ่ะนี่นี่จะออกมาแล้วเร็วเร็วเร็ว นี่นี่เอาตัวนี้เอาตัวนี้นี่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 เออ เออจะออกมาแล้วหยิบออกมาเลยหยิบออกมาเลยหยิบออกมาเลยครับหยิบออกมาเลยหยิบออกมาเลยโอ้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เฮ้ยมันติดเส้นเอาเส้นออกเอาเส้นออก เอาเส้นออก อ้าว อ้าวเอาหยิบใหม่หยิบใหม่ หยิบใหม่ ไหนเดี๋ยวเอาเอาไหนอ่ะเอาไหนเดี๋ยวป้าหยิบให้ เอาไหน เอาไหนเอานี้ป่ะ เดี๋ยวป้าหยิบให้เอากลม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  โอ้กลมกลมอ่ะแล้วกลมจะใส่อะไรได้อ่ะ อ้าวกลมใส่ได้ไหม
อืม
เออ ใส่เข้ามา
เก็บ
เก็บเก็บเก็บอ่าเก็บเก็บเข้ามา เอออุ้ยโอ้โห เอาหยิบขึ้นมาใหม่ เอามันติดนิ้วอ่ะติดนิ้วเอาดีๆอย่าให้เข้าร่อง เอาหยิบขึ้นมาใหม่ เอาติดนิ้วอีกแล้วติดนิ้วเอามังกรนี่ป้าทำให้ดูป้าทำให้ดูมังกรหยิบตรงนี้นี่ให้มันออกอย่างนี้นะอ่ะเร็วเร็วเร็วเอาเร็วหยิบเร็วป้าอ้างมาให้เออ เอาเร็ว อุ้ยเอาเร็วเร็วเร็วอุ้ยโอ้โห เออเก่งตบมือตบมือเออเก่งเก่งเก่งตบมือครับตบมือ อ่ะใส่เข้ามาใส่เข้ามาใส่เข้ามา เอาอีกอันนึงเอาอีกอันนึง อ่ะใส่เข้ามาอุ้ยใส่เข้าไปแล้วโอเค ไอ้เอาขาใส่เลยเหรอเฮ้ย ไม่ใช่แล้วเอาขาออก เออ มันติดนิ้วติดนิ้ว ติดนิ้วเปล่า ไหนนี่นี่นี่เดี๋ยวป้าเอาให้ป้าทำให้ เอาเร็ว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 เอาเร็วเร็วเร็ว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ติดนิ้วแล้วมันติดนิ้วเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เออ เฮ้ย โอ้โห ไหนหยิบเองหยิบเองป้าไม่ช่วยทำได้ไหม นี่นี่ไอ้สีเหลืองมา นี่สีเหลืองอยู่ไหนครับสีเหลือง สีเหลืองคืออะไร โอ้กระต่าย ตัว บี อยู่ไหนตัว บี อยู่ไหน ตัว บี อยู่ไหนตัว บี อยู่นี่อ่าใส่เข้าไปแล้วครับ อ้าวผิดอันอันนี้ต้องมาใส่ตรงนี้อันนี้ต้องใส่ตรงนี้ อันนี้ต้องใส่ไหนอันนี้ต้องใส่ตรงนี้เออ อันนี้ต้องใส่ตรงไหน อันนี้ต้องใส่ตรงนี้ อ่า เอากลมเอากลมใส่อันกลมเอากลมใส่อันกลมโน่นโน่นข้างนอกอ่ะข้างนอกอันกลมมาใส่ สามเหลี่ยมมาใส่สามเหลี่ยมเร็ว เอ้ยโอ้โห ผิดแล้วผิดแล้ว เอาใส่คืนเลยใส่คืน โอ้โหสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมใส่ไหน สี่เหลี่ยมใส่ไหน อ่ะอีกมือนึงอ่ะอีกมือนึงอ่ะอีกมือนึงจับได้ครับอีกมือนึงจับได้ เออจับสองมือได้สองมือได้เออ โอ้โห เอาเอาเอามาใส่เร็วเอาสี่เหลี่ยมมาใส่ เออกลมวงกลมใส่ไหนอ่ะเอานี้ไปใส่นู้นเอาวงกลมไปใส่นู้น เอาเยอะเอาวงกลมมาใส่นี้นี่สี่เหลี่ยมใส่นี้สี่เหลี่ยมใส่อย่างป้าเนี่ยเออ วงกลมใส่นี้ สี่เหลี่ยมใส่ป้าเนี่ยเออสี่เหลี่ยมใส่อย่างนี้เออ เออสี่เหลี่ยมใส่อย่างนี้เอออ่ะ โอ้โหเทหมดเลยเหรอ อ่ะใส่ใส่ใส่จับใส่เร็ว จับใส่อย่างงี้อ่ะ เฮ้ยจับดีๆดิ อ่าจับใส่จับใส่ จับใส่แบบป้าเนี่ยเออจับใส่แบบป้าเนี่ย อืม เออสี่เหลี่ยมเอากลมเออกลมใส่กลมเหลี่ยมใส่เหลี่ยม เอากลมไหนกลมเหลืองอยู่ไหนครับกลมเหลืองกลมเหลืองใส่กลมครับเขียวใส่เขียวครับเอาข้างหลังมาอีกครับข้างหลังเยอะเลย ข้างหลังเยอะโอ้โห เอาความออกมาเอามาใส่เร็วมาใส่ เอามาใส่ เอาที่ออกไปมาใส่ เออ เอาสามเหลี่ยมใส่สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอยู่ไหนครับสามเหลี่ยม เอาเอามาใส่ดิมังกรเอามาใส่ดิเอาที่ออกไปมาใส่นี่ป้าทำให้ดูนี่ อันนี้นะสามเหลี่ยมนะสามเหลี่ยมใส่สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมใส่สี่เหลี่ยม วงกลมใส่อันเดียวเอาสี่เหลี่ยมเล็ก เอาหยิบมา หยิบมาเร็ว เอาหยิบมาใส่เร็ว เอาหยิบมาใส่เร็ว เอาผิดแล้ว ผิดแล้วเอาหยิบมาใส่เร็ว เอาวงกลมเร็ววงกลม กระต่าย เอาจับใส่เออ กระต่ายใส่น้อย สามเหลี่ยมใส่สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมใส่สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมใส่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม เอาไปหยิบมาโน่นไปหยิบมาให้ป้าเร็วไปหยิบมาเร็วไปหยิบมาให้ป้าเร็ว ไปหยิบมาเร็ว เอาไปหยิบมาให้ป้าเร็ว เออไปหยิบมาให้ป้า เอาไปหยิบมาให้ป้าเร็ว ได้หรือเปล่า เฮ้ย ไปหยิบมาเร็ว เฮ้ย เฮ้ยไปหยิบมาใส่ เออเอาออกแล้วเอาใส่ด้วย เอาออกแล้วเอาใส่ด้วย หืม เอาออกแล้วเอาใส่ด้วย อ้าวไปเอามาใส่เร็ว ผิดแล้วผิดผิดผิดวิธีไปเอามาไปหยิบมาไปหยิบมา ไปหยิบมาให้ป้าเร็ว ไปหยิบมาให้ป้าเร็ว โอ้โห โอ้โห เออไปหยิบมาให้ป้า ไปหยิบมาเออหยิบมาหยิบมาตรงนี้นี่หยิบมาใส่ ไปหยิบมาใส่เร็ว อ้าวไปหยิบมาใส่นี่ดิ ไปหยิบมาใส่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาออก เออเอาเข้ามา เอาไปเอาเข้ามาเร็ว เอาเข้ามาเร็ว อ่าเอาออกเออเอาออก อืม เอาออกมาดิเอาออกมาได้ไหม ป้าไปเก็บมาก่อน อ่าตายน้อยอยู่กับมังกรกันเอออยู่กับกับมังกรกันนะ ป้าต้องไปเก็บไอ้พวกนี้มาใส่กัน เฮ้ยเอากระต่ายไปกัดได้ไงจุ๊บเขาดีๆจุ๊บกระต่ายดีๆเอาอันนี้เอาออก ป้าไปเก็บป้าเก็บของมา เออ ป้าเก็บของก่อนนะครับ อืม เจ็ดเจ็ดเจ็ด สามเหลี่ยมอยู่ไหนอ่ะสามเหลี่ยมอ่ะเดี๋ยวป้าก่อนนะอุ้ย อุ้ย โอ้ ไอ้นี่ไอ้มือถอยมือถอยอ่า อ้าว เอามังกรเอาใส่ดิมังกรเอาใส่ มังกรเอาใส่ มังกรเอาใส่ดิ อ้าวใครเอากระต่ายไปไว้บนนู้นน่ะใครเอากระต่ายไปไว้บนนู้นน่ะเฮ้ย มังกรเหรอ มังกรกระต่ายไว้ตรงนู้นเหรอเออ หาจับใส่เองก็ได้ อ้าวช่วยกันช่วยช่วยกันช่วยกันอ่ะช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกันใส่ มาช่วยกันใส่ มาช่วยกันใส่ มาช่วยกันเร็ว มาช่วยกันใส่เร็ว ช่วยกันใส่เร็ว เฮ้ยช่วยกันใส่เร็ว อ่ะช่วยกันใส่เร็วมาช่วยกันใส่ ช่วยกันใส่เร็ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่าไปกัดอย่าไปกัดเอามาใส่นี่ใส่นี่สามเหลี่ยมใส่นี่ สามเหลี่ยมใส่นี่ เออ โอ้โห โอ้โห สามเหลี่ยมใส่ไหน เอาเอามาเร็วไปหยิบมาไปหยิบมา ไปหยิบมาให้ป้าเร็วหยิบมาให้ป้า นี่ไหนเอาเอาไหนไหนกล่องกล่องหยิบกล่องไหนกล่องกล่องนี้กล่องนี้ กล่องเร็วเอาของออกมาจากกล่องเร็ว เอาของออกมาเลยครับเอาของออกมา เอาของออกจากกล่อง เอาของออกจากกล่องเร็ว อ้าว เฮ้ยเอาออกได้เปล่า ไหนไหนป๋าดูดิ ป๋าดูดิ นี่ออกมาอย่างนี้ใช่ป่ะอันนี้ปุ๊บแล้วใส่อย่างนี้ เออ นี่ดิอ่ะมังกรต้องจับอย่างนี้ เออ เฮ้ย ออกได้เปล่า อืม เอาออกได้เปล่า ไหน นี่ออกอย่างนี้ไงนี่ ออกอย่างนี้ใช่ป่ะปุ๊บ A อยู่ไหน A อยู่ไหน ใส่ได้ไหม ใส่ได้ไหมโอ้ยใส่ไม่ได้ใส่ได้ไหมโอ้ยใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ได้ใส่ตรงไหน จุ่ม โอ้โห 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 กัดซะนุ่มเลยเหรอ กุ๊ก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  หยิบออกมา ใส่เข้าไป อ่า ไหนกระต่ายอยู่ไหน กระต่ายอยู่ไหน ใช่ตัวกระต่ายปะใช่ปะ ใช่ปะ และบิดกระต่ายใช่ปะ เฮ้ยไอ้นั่นกระรอกเหรอ ปวดขี้อะไรใช่ไหม ใช่ไหม เหรอ น้ำไหมกินน้ำไหม อ่ะไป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 ไหนไปไหน